อ้าว เอ๊ะแต่แดนสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหมวยลี่ก็มาไลฟ์สดเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ค่ะหมวยลี่จะพาชมนะคะสำหรับชุดแต่งนะคะสองแบบเลยนะคะ เอามาเทียบกันให้ดูเลยนะคะสำหรับพี่ๆนะคะที่ยังแบบไม่มีแนวทางนะคะ หรือว่ากำลังลังเลอยู่ว่าอ่าอยากได้ชุดแต่ง เป็นแนวไหนบ้างนะคะ วันนี้หมวยลี่ก็เอามาโชว์ทั้งสองรุ่นเลยนะคะ ก็คือทั้งสองคันนี้เป็นรถที่กำลังเตรียมส่งมอบให้กับคุณลูกค้าอยู่นั่นเองนะคะ นี่เลยค่ะเดี๋ยวหมวยหันกล้องไป ก็ชุดแต่งนะคะที่วันนี้นำมาโชว์ให้ดูเทียบกันสองรุ่นเลยนะคะ ก็จะเป็น ฝั่ง รุ่นนี้นะคะจะเป็นลายวิกเตอร์นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ทรงสไตล์ยุโรปเลยนะคะ ทรงสไตล์วิกเตอร์นะคะ กระจังหน้าวิกเตอร์ค่ะ แล้วก็กันชนล่างวิกเตอร์นะคะ ส่วน รุ่นนู้นนะคะ ตัวนู้นเลยค่ะที่มีกระจังหน้า Ford นะคะ อันนั้นก็จะเป็น ชุดแต่งสไตล์ชุดแต่ง Y นะคะ Y body Y ชุด Y รอบคันนั่นเองนะคะ นี่พอจะเห็นความ แตกต่างไหมคะว่า แตกแตกต่างกันตรงไหนบ้างนะคะ อันนี้จริงๆแล้วนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับสไตล์คุณลูกค้าเลยค่ะว่าต้องการเนี่ยชอบแบบไหนนะคะ แต่ละคนจะมีความชอบที่ไม่เหมือนกัน วันนี้หมวยลี่ก็เลยเอามาประกบคู่ให้ดูเลยค่ะว่าแต่งออกมาแล้วทั้งสองคัน จะเป็นประมาณไหนนะคะะเดี๋ยวเรามาเริ่มจาก ชุดวิกเตอร์กันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นกระจังหน้าวิกเตอร์นะคะ ปกติแล้วเขาจะใส่ในรุ่นพวกเอเวอเรสต์อะไรแบบนี้นะ แต่ว่าวันนี้ก็เอามาใส่ในชุด กระบะให้ดูเลยนะคะ เทียบกัน นี่ค่ะ กระจังหน้านะคะจะเป็นซี่ๆแบบนี้สไตล์ยุโรปเลยนะคะ ก็มีไฟสิวสามจุดเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนกันชนล่างนะคะ จะเป็นการชุดครอบเข้าไปนะคะ ไม่ได้ถอดกันชนตัวเดิมออกนะ แต่จะเป็นการครอบเข้าไปเป็นคำว่าวิกเตอร์เห็นไหมคะ แล้วก็มีเว้าไฟตัดหมอกให้นะคะ นี่เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะเขาจะเล่นสีนะคะ มันจะไม่ใช่สีดำอ่าจะไม่ใช่สีดำนะ มันจะเป็นสีอ่าเทา ตัดกับ ให้ค่ะ นี่นะคะ ส่วนกันตรงนี้ก็จะเป็นสีเทานะคะ ไม่ได้สีเดียวกับตัวรถนะ แล้วก็นี่ค่ะคิ้วซุ้มล้อนะคะของวิกเตอร์เนี่ยจะเป็นทรงแบบใหญ่ๆเหลี่ยมๆนะคะ นี่เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถค่ะ เดี๋ยวเราเทียบกันให้ดูมุมกว้างๆนะคะสำหรับคิ้วซุ้มล้อวิกเตอร์มันจะเป็นออกทรงเหลี่ยมๆหน่อยนะ แล้วก็จะเป็นการเชื่อมต่อกับกันชนด้านหน้าเห็นไหมคะอ่ายาวๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาว ทรงเหลี่ยมๆแบบนี้ค่ะ คือดุดันเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ แล้วแต่คนชอบเลยเห็นไหมคะ ใส่ล้อมาก็หล่อเลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะชุดวิกเตอร์ก็จะมีในส่วนของ ถ้าเป็นภาษาเซลล์เนาะจะเรียกว่ากาบข้าง นี่ วิกเตอร์ body design เห็นไหมคะ มันจะดูแบบมีอะไรเยอะขึ้นเนาะ อันนี้ก็อย่างที่บอกไปเลยค่ะ แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของคุณลูกค้าว่าชอบแบบไหนนะคะ ชอบแบบไหน ชอบแต่งแบบไหน แล้วแต่คุณลูกค้าชอบเลยนะคะ นี่ให้ดูตัวข้างๆด้านหลังค่ะ อ่า ด้านหลังคันนี้ก็ไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มนะคะ ก็จะมีวิกเตอร์นะคะ ที่ติดมาวิกเตอร์ก็คือมีคิ้วซุ้มล้อนะคะหนึ่งจุดและมีกาบข้างนะคะ กาบข้างตัวนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าค่ะ บางคนชอบ บางคนติด บางคนไม่ชอบ บางคนก็ไม่ติด ก็แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกเลยนะคะ แล้วก็นี่คิ้วซุ้มล้อด้านหน้านะคะ ถ้าวิกเตอร์ก็จะมีนี่ตาประทับวิกเตอร์แบบนี้นะคะ อ่า อันนี้คือของแท้ ของแท้นะคะ ต้องมีวิกเตอร์ติดด้วยนะคะ กับกระจังหน้าแบบนี้ ส่วนกระจังหน้าด้านหน้าก็จะมีนี่ตาประทับวิกเตอร์แบบนี้เห็นไหมคะ อืม นี่ ชอบไหมคะ แบบนี้วิกเตอร์นะคะ อ่า ถ้าชอบก็จำชื่อไว้นะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อหมวยลี่ได้เลยนะคะ ว่าต้องการ อ่า ชุดแต่งแบบวิกเตอร์เลยนะคะ นี่ติดได้ทั้งเอเวอเรสต์แล้วก็ตัวกระบะเลยนะคะ มาต่อกันที่รุ่นนี้เลยค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่นการ อ่า ชุดแต่งชุด Y นะคะ เป็น wide body ค่ะ นี่นะคะ ต้นกันชนล่างก็จะคล้ายๆกัน แต่ว่าตัวนี้ก็จะมีคำว่า Y ติดเพิ่มมาให้นะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆค่ะ กระจังหน้าจะเป็น Ford ตัวสีดำใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ไฟสิวสามจุดติดมาให้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะ จะเป็นชุดครอบชุด Y นะคะ จะสังเกตเห็นว่ามันแตกต่างกันเนาะหนึ่งและคือด้านล่างตรงนี้จะมี อ่าคำว่า Y ติดเนาะ แล้วก็ตรงนี้เราก็เลือกสีได้นะคะ บาง บางคันจะเป็นสีบรอนซ์เงิน แต่ถ้าสีดำก็คือต้องสั่งทำเพิ่มพิเศษนะคะ แล้วก็ส่วนด้านบนตรงครอบไฟตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นสีดำปกติเลย นี่ค่ะ แล้วก็ชุด Y นะคะ มันจะดูความแบบบึกบึนมากกว่าหรือเปล่า อันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าชอบนะคะ ก็คือเว้นไฟตัดหมอกให้เหมือนเดิมนะคะ กระจังหน้า Ford ก็เป็นเอกลักษณ์ของ Ford อยู่แล้วเนาะ อ่ะ ชุด Y นะคะ จะเป็นประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มาต่อกันที่คิ้วซุ้มล้อค่ะ คิ้วซุ้มล้อ Y นะคะ จะไม่เหมือนตัววิกเตอร์นะ มันจะ เป็นโค้งๆนะคะ คิ้วโก่งมาเลยนะคะ ขนาดใหญ่เหมือนกันตัวนี้นะคะ สีดำด้านค่ะนี่ตัวคิ้วซุ้มล้อก็จะเชื่อมต่อกับตัวชุดครอบกันชนหน้านั่นเองนะคะแล้วก็เป็นยิงด้วยมีติดซิลิโคนนะคะ กันน้ำกันฝุ่นได้ดีค่ะ เดี๋ยวให้ดูมุมกว้างๆสำหรับอันนี้จะเป็นแบบ ชุดแต่งครอบ วาย นะคะ เป็นชุดแต่ง wide body นั่นเองนะคะ ดูแล้วค่ะพี่ๆสนใจคันไหนมากกว่าคะดูออกไหมเอ่ยว่ารุ่นไหนเป็นรุ่นไหน ดูไม่ออกเลยเนาะเพราะว่าแต่งออกมาก็หล่อเท่เหมือนกันเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเทียบกันดู อ่ะอันนี้ด้านหน้านะคะ กระจังหน้าวิกเตอร์ส่วนอันนู้น จะเป็นชุดแต่ง ชุด วาย นั่นเองนะคะ อันนี้ชุดวิกเตอร์อันนู้นชุด วาย <laughs> ลองเทียบกันค่ะแล้วก็ลองดูเป็น guideline นะคะ เวลาลูกค้าแบบออกรถกับหมวยแล้วแบบเอ้ยอยากเห็นนะว่าชุดแต่งแต่ละชุดมันต่างกันยังไงนะคะ แล้วก็ มันอันไหนสวยกว่าก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกเลย อันนี้หมวยบอกให้เป็น guideline นะคะ อันนี้จะเป็นชุดแต่ง วาย นะคะ คิ้วซุ้มล้อเขาจะต่างกันเห็นไหมคะ ถ้าอ่า วาย มันจะมีความโค้งนะคะ คิ้วโก่งมาเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นวิกเตอร์มันจะออกเหลี่ยมๆหน่อยเห็นไหมคะ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบเช่นเดียวกันนะคะ แล้วแต่ลายสไตล์เลยนี่ อ่ะ มาเจอหน้าหมวยต่อ <laughs> โอเคค่ะสำหรับไลฟ์นี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ หมวยลี่ก็คือจะมาโชว์ให้ดูเฉยๆค่ะว่าชุดแต่ง วาย นะคะ กับชุดแต่งวิกเตอร์แตกต่างกันยังไงนะคะ แล้วก็แต่ละรุ่นอ่าแต่ละแบบเนี่ยมันหล่อกันอ่ามันหล่อขนาดไหนเนาะอันนี้ตื่นเต้นนิดนึงนะคะ เป็นการไลฟ์สดครั้งที่สองค่ะ ก็ยังตื่นเต้นอยู่นะ ยังพูดติดติดขัดขัดอยู่ค่ะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ ชื่นชอบ ชุดแต่งแบบไหนนะคะ สามารถโทรหาหมวยลี่ได้เลยนะคะเดี๋ยวหมวยฝากเบอร์ไว้หน่อยค่ะที่ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า หก แปด เก้า สาม เก้า นะคะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ <laughs> แล้วก็โปรโมชั่นไม่ต้องห่วงค่ะหมวยลี่จัดเต็มแน่นอนนะคะ ลองโทรเข้ามาคุยกันก่อนได้ค่ะสำหรับไลฟ์นี้ต้องขอตัวบ๊ายบายก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ เมียว